ครับสวัสดีครับ ทุกท่าน ที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมปู่นันคนเมืองพะเยานะครับ จะพาท่านไปศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้กับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ครับทุกท่านครับ ผมศึกษาพระมาตั้งแต่ ยังวัยรุ่นนะครับยี่สิบต้นๆนะครับตอนนี้ก็หกสิบหกสิบแล้วนะครับก็ ผมศึกษาพระ จะทำตัวน้ำไม่เต็มแก้วตลอดนะครับเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพ มีงานประกวดพระที่ไหนแล้วผมก็ไป ไปศึกษาหาความรู้ผมเช่าพระผมเช่า เช่าหมดนะครับพระโดยเฉพาะพระสมเด็จผมเคารพและศรัทธานะครับ พระสมเด็จผม ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดหกร้อยกว่าองค์ แต่ไม่ใช่ว่าจะแท้หมดครับแต่มีทั้งเก่าทั้งใหม่ ปลอมก็มีผมก็ศึกษามาจนถึงหน้าบัดนี้ที่ว่ารู้ว่าปลอมเป็นยังไงนะครับนี่คือแนวทางที่ผมศึกษา เรียนรู้มานะครับ ท่าน ก็ ศึกษาร่วมกันช่วยกันพิจารณานะครับ แนวทางผมนี่เป็นยังไงนะครับคือพระสมเด็จวัดระฆัง ผมศึกษาเก็บพระมาเช่า เมื่อก่อนเช่า แบบองค์ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับผมเช่ามาตั้งแต่ สามสิบกว่าปีก่อนนะครับ เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะครับก็เวลาเปลี่ยนแปลงไปเราดูที่เนื้อพระนะครับ ดูที่มวลสาร คลิปนี้ผมบอกกันว่าเป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้นี่คือสมเด็จวัดระฆังเนื้อหามวลสารนะครับ เราจะไม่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 พูดถึงคนอื่นนะครับไม่พูดถึงเรื่องอื่นเรามาพูดถึงว่าศึกษาแนวทางของผมนะครับ พระจะมีน้ำหนักนะครับ พระจะมีน้ำหนัก ก็ ออกตัวอีกครั้งนะครับผมคนคนเหนือนะครับคนจังหวัดพะเยาพูดไทยไปแข็งแล้วก็คลิปนี้ทำแบบง่ายๆเข้าใจง่ายนะครับใช้โทรศัพท์ สองสามพัน บาทนะครับ ผมศึกษามาเอ๊ะว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องเอาความรู้นี้มา มาให้ท่าน บางคนบางท่านอาจจะ เห็นจากต่างจากนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่คือพระสมเด็จอันนี้พิมพ์คะแนนนะครับที่ผมจะเปรียบเทียบท่านดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ กรอบกระจกองค์นี้ ถึงยุคเนื้อถึงยุคคือพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์เอาลงเครื่องเซม เอาเอาเราต้องต้องสากลต้องยอมรับนะครับ พระแท้แท้ที่องค์พระนะครับอันนี้เราเปรียบเทียบดูเห็นไหมครับพระสมเด็จคะแนน ดูดูดูจะแห้งกว่าแต่ว่า ทำมามายุคเดียวกันครับ คราบแขนไซต้องขึ้นนะครับภาพเมื่อก่อนที่เซียนเขาว่า ก่อนเซียนเราไม่ว่าเนาะเขาตั้งเป็นกลุ่มเป็นสมาคมเป็นอะไรนะครับพระแท้แท้ที่พระนะครับพระแท้ย่อมมีพุทธคุณนะครับ พระแท้จะมีคราบแคนไซต์ขึ้น อายุร้อยกว่าปีคราบแคนไซต์ขึ้นสะสมไม่ใช่คราบแป้งโรยพิมพ์นะครับผมยืนยันไม่ใช่คราบแป้งโรยพิมพ์ล้างอย่างก็ตามพระองค์นี้ผมล้างมาเมื่อวานนะครับล้างองค์องค์สมเด็จกรอบกระจกองค์นี้ล้างมาสิบกว่ารอบแล้วเมื่อวานล้างถ้าเราล้างแห้งแห้งสักพักนะครับไม่ถึงชั่วโมงนะครับพระก็จะขึ้นมาสภาพเดิม ผมใช้ไอ้ ยาสีฟันแปรงสีฟันน้ำอุ่นแปรงนะครับเอาเอา เอาน้ำยาล้างจานลงแปรงนะครับ สักพัก พระก็จะกลับสภาพเดิมถ้าแบบไอ้ที่ล้างไม่ได้ที่ว่าพระเสียนล้างไม่ได้เสียพระมันมันไม่น่าใช่ตามที่แนวทางของผมนะครับ เพราะว่าภาพแขนซ้ายขึ้นทับกันเป็นชั้นๆนะครับ อายุท่านร้อยกว่าปีเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมจะมีพระสมเด็จ อนุสรณ์ร้อยปี มาเปรียบเทียบนะครับ แบบนี้ท่านมีนะครับ มีท่านผู้อ่านี่นี่นี่สมเด็จพระระฆัง อนุสรณ์ร้อยปีนะครับอายุพระองค์นี้ห้าสิบกว่าปี นะครับห้าสิบกว่าปีต้องต้อง นี่คือแนวทางศึกษาไม่ใช่ว่าพิมพ์มีเยอะนะครับอนุสรณ์ร้อยปีมีเส้นได้เล็กเส้นได้ใหญ่ไข่ปลาเรียนเสียนโตเราไม่ว่ากันครับเรื่องพิมพ์ทรงเราเราเราไม่พูดถึงนะครับพิมพ์ทรงแบบที่เขากำหนดแบบโอ้โหนั่งอย่างนี้หูอ่ะนั่งงั้นอย่างนี้ ที่ท่าพระสันลำรถสิบล้อไม่หมดนะครับเราไปคุยนะครับแต่ที่ ที่มนุษย์ทำไม่ได้เลียนแบบไม่ได้เนื้อหามวลสารความเก่าตามธรรมชาติ ท่านเห็นพระสององค์นี้ไหมครับ อายุต่างกัน เอ่อต้องเก็บร้อยปีนะครับ ความเปลี่ยนแปลงเนื้อหาต้องแบบนี้ ที่ผมลงคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็รับเช่าอยู่นะครับไม่ใช่รับเช่ารับเช่านะครับถ้ามีแบบนี้นะครับพระ ต้องล้างได้นะครับเพราะว่าเอ่อมีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านสั่งไว้ว่าต้องเอาแบบนี้แต่สององค์นี้เอาไว้เป็นตัวอย่าง นี่ครับพระสมเด็จ นี่พระขนาดอายุท่าน ห้าห้าสิบกว่าปีเองนะครับพระสมเด็จอนุสรณ์ร้อยปีนะครับเนื้อหามวลสารแบบนี้ที่ไข่ปลาเรียนขาวโป๊ะ มันไม่น่าใช่นะครับแต่ว่าบางครั้งเราไม่ได้ว่าพระปลอมเขาปลอมครับบางครั้งเขาทำมาหลายรอบ คนไม่รู้ก็เช่าบางคนเนี่ยโอ้เอา เซียนเซียนบางครั้งที่ไปโอ้ต้องเอากล่องด้วยโอ้โหพระยังปลอมได้กล่องคนเดียวพูดเลยครับกล่องยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้โอ้ไม่ไม่ไม่เราไม่คุยเนาะเรื่องของเขานะครับแต่เนื้อหามวลสารต้องแบบนี้ครับพระสมเด็จ คราบแคลไซต์จะขึ้นทับกันเป็นชั้นๆเออยิ่งอันนี้ผม ทำแบบบ้านๆนะครับเข้าใจง่ายๆเราไม่ต้องเราไม่ต้องมีเทคนิคไม่มีเทคนิคอะไรนะครับพระองค์นี้สีนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยพระสมเด็จ เอ่อองค์ที่มีแคลไซต์ขึ้นเยอะองค์องค์องค์ซ้ายมือที่เราดูขนาดนี้นะครับนี่ครับนี่ผมเปรียบเทียบดูว่าสมเด็จพิมพ์คะแนน พิมพ์คะแนนดูจะแห้งกว่าล้างไงก็เหมือนกันนะครับล้างสักพักพอพระแห้งล้างใหม่ก็สีจะเป็นเป็นที่สีเนื้อพระหมดครับสักพัก ไม่ถึงชั่วโมงครับพอพระแห้งมาสีก็เริ่มเปลี่ยน เอ่อกลับสภาพเดิมครับพระสมเด็จแท้ล้างได้พระแท้แท้ที่พระนะครับพระแท้ย่อมมีพุทธคุณนะครับวันนี้ ผมปู่เนียนนะครับนำมาศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้เป็นคลิปแรกที่ผมนำมาให้ท่านได้ศึกษาร่วมกับผมนะครับท่านจะคิดแตกต่างนี้แต่บางครั้ง ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้ามีประโยชน์ มีความรู้เพิ่มเติมนะครับในเรื่องพระสมเด็จ ก็ช่วยกันติดตามนะครับคลิปนี้คลิปแรกเราจะมีคลิปต่อไปนะครับช่วยติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ท่านได้ชมคลิปนี้นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์กรอบกระจกนะครับ รับเช่านะครับเนื้อหามวลสารแบบนี้เดี๋ยวผมจะมี เบอร์โทรศัพท์มีคลิปเป็นไลน์ให้ท่านได้ติดตามได้โทรติดต่อต้องแบบนี้นะครับพระสมเด็จทั้งร้อยปี แล้วก็ที่ถึงยุค ขอบคุณมากครับที่ท่านติดตามคลิปนี้สวัสดีครับ